โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในแมป Project Slayer นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกจุดเกิดมุซันทุกจุดในเกมนะครับ ปัจจุบันนี้น่าจะมีประมาณ สิบเอ็ด จุดนะครับผม โอเคไปดูกันเลยครับ จุดแรกนะครับให้เรามาที่เมืองคิริเบตติ้งนะครับ หรือเมืองแรกเนาะ นี่นะครับคิริเบตติ้งวิลเลจนะครับ แล้วก็ออกประตูมาตรงไปทางซ้ายเลยครับ นี่นะครับผมมุซันจุดแรกจะเกิดอยู่ข้างๆต้นไม้เลยครับ โอเคไปดูจุดต่อไปเลยครับ จุดต่อไปเราก็จะเริ่มกันที่จุดเดิมเลยครับ ก็คือคิริเบตติ้งเนาะ แล้วก็ออกมาตามทางของมันเลยนะครับ นี่ครับนี่นะครับก็จุดที่สองเนาะ ตอนนี้ก็มุซันจะเกิดอยู่ตรงสะพานเลยนะครับ โอเคจุดต่อไปนะครับให้เราวาร์ปมาที่ซาปิวาระเมลเทนนะครับผม อันนี้เนาะ ก็คือจุดที่ทำปลาอัศนีครับ แล้วก็ เดินลงมา นี่ครับมุซันจะเกิดอยู่แถวนี้เลยนะครับ โอเคไปดูจุดต่อไปเลยครับโอเคนะครับผมจุดต่อไปก็ให้เรามาที่เมืองคาบิวารุนะครับ นี่ แล้วก็มุซันจะเกิดอยู่ข้างบ้านหลังนี้เลยครับ โอเคไปดูจุดต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับผมจุดต่อไปก็ให้เรามาที่อาบูบูเคฟนะครับ ก็มุซันจะเกิดข้างในถ้ำเลยเนาะ นี่ครับจุดที่ห้าโอเคไปดูจุดต่อไปกันเลยครับโอเคครับผมจุดต่อไปก็มาที่ Butterfly Mansion นะครับคฤหาสน์ผีเสื้อเนาะ เออนี่นะครับ มุซันจะเกิดอยู่หน้าปราสาทตรงมุมนี้เลยนะครับ โอเคไปดูจุดต่อไปเลยครับต่อไปจุดที่เจ็ดนะครับผมก็อยู่กันที่คฤหาสน์ผีเสื้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินตามทางของมันได้เลย นี่นะครับผมมุซันก็จะเกิดอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่แถวๆบอสกียูนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยครับ โอเคไปดูจุดต่อไปเลยครับนะครับผมจุดต่อไปเราก็ยังเริ่มกันที่ Butterfly Mansion เหมือนเดิมครับ ก็เดินตามทางผมมาได้เลย นี่นะครับผมมุซันก็จะเกิดตรงข้างล่างนี่เลยนะครับนี่แถวๆนี้เลยเนาะ โอเคไปดูจุดต่อไปกันเลยครับโอเคครับผมจุดต่อไปก็ให้เรามาที่อุบายาชิโฮมนะครับ แล้วก็ไปตรงบ้านหลังนั้นนะครับ นี่ครับมุซันก็จะเกิดด้านข้างตรงนี้เลยเนาะโอเคไปดูจุดต่อไปกันเลยครับโอเคครับผมจุดต่อไปก็ให้เรามาที่เมืองอุจูมารุนะครับ อุจูมารุวิลเลจเนาะแล้วก็เดินออกมาทางนี้แล้วครับ นี่ครับมุซันก็จะเกิดข้างบนตรงนี้เลยเนาะนี่ครับโอเคไปดูจุดสุดท้ายกันเลยครับโอเคครับผมจุดสุดท้ายนะครับให้เรามาที่ Slasher Demon นะครับแล้วก็ตามผมมาได้เลย นี่นะครับผมจุดสุดท้ายก็มุซันจะยืนอยู่ข้างๆต้นไม้นี้เลยนะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันครับ